เอาอีกแล้วครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าแมนยูกำลังจับตามองสถานการณ์ของมุสซาดิยาบี้ครับปีกของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ อันนี้เป็นรายงานจาก Sky Sports ครับบอกว่าแมนยูกำลังจับตามองมุสซาดิยาบี้ครับปีกสตาร์ดังของเลเวอร์คูเซ่นในความพยายามที่อยากจะโน้มน้าวให้เขาย้ายมาเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ดิยาบี้เนี่ยเป็นดาวเด่นของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้ครับทำไป สิบสี่ ประตูแล้วก็ สิบเอ็ด แอสซิสต์นะครับในทุกรายการเลยและเขากลายเป็นที่จับตามองของสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปครับก่อนเปิดตลาดซัมเมอร์นี้นะมีรายงานว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับต้องการค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์สำหรับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยก็เป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจในตัวเดียบี้นะหลังประสบความสำเร็จครับพาทีมไปเล่น ยู ซี แอล ได้ในฤดูกาลหน้าภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาว จากการที่เลเวอร์คูเซ่นครับมีโอกาสที่ดีที่สุดคือถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกเท่านั้นครับทำให้เดียบี้อาจจะต้องย้ายไปเล่นกับทีมที่ได้ไปเล่น ยู ซี แอล ส่วนทางแมนยูของเอริกเทนฮากครับจะการันตีท็อปโฟร์อย่างแน่นอนหากแมนยูสามารถเก็บแต้มจากเชลซีได้ในคืนวันศุกร์นี้นะครับ แล้วรายงานจาก Sky Sports บอกเลยว่าการไล่ล่าปีกของแมนยูเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการเทคโอเวอร์สโมสรของตระกูลเกลเซอร์ว่าจะขายทีมได้หรือเปล่านะครับอืมต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะมีหลายทีมอยากจะได้สำหรับมุสซาดิยาบี้ครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โอ้โหอาร์เซนอลก็อยากจะได้นิวคาสเซิลก็อยากจะได้แมนยูก็เข้ามาแจมอีกทีมหนึ่งนะครับโอ้โหเนื้อหอมจัดเลยเรอัลมาดริดก็อยากจะได้นะครับความเร็วนี่จัดจ้านฟอร์มก็สุดยอดดีมากๆนะครับในฤดูกาลนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของมุสซาดิยาบี้ก็จัดมาครับรุ่น